ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมารายงานและพยากรณ์อากาศ สำหรับประเทศไทยนะครับผมประจำวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมสำหรับภาพโดยรวมของประเทศไทยเรามีลักษณะสภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับสำหรับภาพรวมของประเทศไทยวันนี้ที่ดูจากโมเดลฝนแล้วพบว่า ประเทศไทยเรามีฝนลดน้อยลงนะครับผมโดยฝนส่วนใหญ่จะอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับของประเทศไทย ไล่ลงมาตั้งแต่ทางภาคเหนือ จนถึงภาคใต้แหละครับผมวันนี้โดยเฉพาะตอนกลางวันก็มีฝนเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับแต่จะมีอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมาครับผม เรามาดู แผนที่พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ 4 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ มีลักษณะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมสำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยวันนี้แทนค่าด้วยสีเหลืองทั้งหมดเลยนะครับหมายถึงบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือตั้งแต่ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับผมได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางลำพูนตากสุโขทัย กำแพงเพชรจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีจังหวัดนครปฐมจังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาครจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดปทุมธานีจังหวัดนนทบุรีจังหวัดนครปฐมจังหวัดสมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร จังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดนะครับ ส่วนทางภาคใต้นั้น ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร จังหวัดระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดตรัง จังหวัดพัทลุง จังหวัดสตูล จังหวัดสงขลานะครับผม โดยวันนี้ภาคอีสานส่วนใหญ่ไม่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของประเทศไทยเราสำหรับลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย ประจำวันที่ 4 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าด้านตะวันตกของทางภาคเหนือและภาคกลาง และภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในช่วงเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อย โดยมีฝนบางแห่งทางตอนล่างของภาค ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนปกคลุมด้านตะวันออกของภาคเหนือ ภาคกลาง ด้านภาคกลางตอนบนตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออก ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่าง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ประจำวันที่ 4 ตุลาคม ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น อากาศเย็นในตอนเช้า กับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย เรามาติดตามสภาพอากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับ โดยคาดการณ์ว่าในช่วงเช้าอากาศจะเย็น กับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย โดยมีฝนบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุดที่ 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนทางภาคกลางวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสาคร และจังหวัดสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคตะวันออกกันครับ โดยภาคตะวันออกวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร เรามาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันบ้างครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และจังหวัดสงขลา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมา มีลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ เราเคลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกกันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรืออันดามันวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ เราขึ้นมาดูสภาพอากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง 70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นสภาพอากาศจะคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาดูการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของกรุงเทพมหานครกันครับผม โดยคาดการณ์ว่าสำหรับกรุงเทพมหานครได้มีการคาดการณ์ว่าวันที่ 5 ตุลาคมจนถึงวันที่ 9 ตุลาคม กรุงเทพมหานคร คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมินั้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 33 นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียสครับผม โดยอาทิตย์หน้านี้กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนน้อยลงนะครับ แต่อากาศก็จะเย็นลงเล็กน้อยครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์ปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมง บริเวณกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันศุกร์ตั้งแต่ 7 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม จนถึง 7 โมงเช้าของวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมนะครับผม โดยคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณเขตพระนคร เขตดุสิต เขตบางเขน เขตบางกะปิ พระโขนง ยานนาวา พญาไท บางกอกใหญ่ ห้วยขวาง คลองสาน ตลิ่งชัน บางกอกน้อย เขตบางขุนเทียน ภาษีเจริญ หนองแขม ราชบูรณะ บางพลัด ดินแดง สาทร จตุจักร บางคอแหลม คลองเตย สวนหลวง จอมทอง เขตดอนเมือง ราชเทวี ลาดพร้าว เขตวัฒนา เขตบางแค เขตหลักสี่ เขตวังทองหลาง เขตบางนา เขตทวีวัฒนา เขตทุ่งคุ และเขตบางบอนนะครับผม และมีการคาดการณ์บริเวณที่มีฝนตกปานกลาง คาดการณ์ว่าอยู่ในเขตบางรัก เขตปทุมวัน เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย เขตมีนบุรี เขตลาดกระบัง เขตสัมพันธวงศ์ เขตธนบุรี บึงกลุ่มบางซื่อ ประเวศ เขตสายไหม เขตคันนายาว เขตสะพานสูง และเขตคลองสามวานะครับ โดยภาพรวมในการ <coughs> คาดการณ์ฝนของกรุงเทพมหานคร โดยภาพรวมแล้วมีฝนเกือบทุกเขตนะครับผม แต่ที่มีฝนตกค่อนข้างหนักอยู่ทางเขตหนองแขม เขตบางแค เขตภาษีเจริญนะครับผม สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนนั้น วันนี้ก็ของดไว้ก่อนนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ไปติดตามในช่วงค่ำนะครับ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาวันนี้ครับผมได้มีการบรรยายไว้โดยละเอียดในเรื่องการวิเคราะห์โมเดลฝนสำหรับวันนี้นะครับผมโดยส่วนใหญ่ก็มีฝนค่อนข้างเล็กน้อยครับประเทศไทยวันนี้ในช่วงตอนกลางวันครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ